สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะกับป๊อปคอร์นพาปั่นนะจ๊ะเออวันนี้ก็มาในเกมสาวถ้ำกันอีกเช่นเคยเรียกได้ว่าเป็นเกมโปรดเกมลูกรักกันเลยทีเดียวนะจ๊ะวันนี้ก็พกทุนมาที่ ห้าหมื่น บาทนะทุกคนมีทุนหนากระเป๋านะจ๊ะวันนี้ เออวันนี้เป็นเจนะจ๊ะแม่เราไปกันที่ bet หนึ่งร้อยบาทกันเลยดีกว่านะคะ เออวันนี้เราจะไม่ซื้อไม่เอ่ยไม่ใดนะจ๊ะ ก็คือวันนี้ตั้งใจจะมาอ่าปั่นนอกแบบรัวๆขอไม่ซื้อ ขอไม่ซื้อแต่ว่าจริงๆนะเกมเนี้ยคือ ซื้อถูกกว่าเกมอื่นนะทุกคน ซื้อถูกกว่าเกมอื่นอ่าลุ้น scatter แล้วจ้ะแม่ลุ้นเร็วลุ้นไวจริง รวดเร็วทันใจนะจ๊ะสาวถ้ำอ่า ไม่เข้านี่คือแบบ เออไม่เข้านะทุกคน ยังไม่เข้านะจ๊ะ เออ ยังไม่เข้า ถ้าไม่เข้าแบบนี้ก็ขอ แตกนอกแบบรัวๆได้ไหมจ๊ะ เออ ไหลต่อวายมาแบบนี้ อ้าว ไหลคิงนะทุกคน ไหลคิงแล้วก็ไหลเขียว โอ้โห สองพันสี่นะจ๊ะ เมื่อกี้ สองพันสี่ แบบไม่มีอะไรกั้น เออ ใครที่อยากจะตามนะคะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำสำหรับเด็กที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีด้วยเด้อ อ่า ทุกคน เราไปกันต่อนะคะ ที่ bet หนึ่งร้อยบาท วันนี้เราจะไม่ซื้อ scatter ใดๆเลยนะจ๊ะ เราจะไปกันแบบ อืม เบาๆ ขอไม่รีบร้อน เวลาซื้อแล้วไม่เข้าอ่ะทุกคนมันอารมณ์เสียนะ เอาจริง เวลาซื้อแล้วมันไม่เข้าอ่ะ ซื้อหมื่นแตกสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมาทำคอนเทนต์แบบไม่ซื้อ กดไปเข้าก็คือเข้าเอง อย่างเงี้ย โอเคกว่าเนาะ จริง จริง ซื้ออ่ะทุกคนมันก็มีสิทธิ์เข้าแหละ แต่บางทีมันก็ไม่เข้าไง อืม อ้าว วายมาสามตัวเมื่อกี้ทุกคนดูเกือบดูไม่ทันนะ สอง สองพันเอ็ดนะทุกคนเมื่อกี้ อืม ว่าไม่ได้เด้อ แตกนอกก็ปังอยู่นะ ว่าไม่ได้ อืม นะจ๊ะ อ่ะ เราไปกันต่อนะคะทุกคน เออ วายไหลแบบนี้ คิงไหลอีกจ้ะ แล้วก็วายช่องสองมาอีก อาวายสามตัวจ้ะแม่พันแปดร้อยยี่สิบบาทปรบมือ อ่ะ scatter ฉันตกลงมาแค่สามตัวนะจ๊ะแม่ มันไม่ตกลงมาสี่อ่ะ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะปรบมือ ปรบมือนะจ๊ะ จังหวะนี้ต้องปรบมือแล้วนะทุกคน เออ เสียงแบบเสียงก็คือไม่ไหวแล้วนะทุกคนแบบ อากาศหนาวก็คือเป็นหวัดเวอร์ เป็นหวัดเวอร์นะทุกคน แต่อยากมาอัดคลิปให้ทุกคนดูอะ รู้สึกเหงา รู้สึกเหงา ทุกคนฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเกมหน้าอยากให้เล่นอะไรให้ให้ดูเกมอะไรก็ได้ ให้ พี จี หรือว่า bet เท่าไหร่ request มาได้เลยนะจ๊ะแม่ โอเคแต่อีก สองพันหกร้อย ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อยาวๆรัวๆที่ bet หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ เออ เราจะไม่ซื้อแต่เราขอเข้าแบบเข้าแบบธรรมชาติได้ปะ ดิ อ่าทุกคน ไปกันต่อนะจ๊ะ ไปกันต่อนะจ๊ะ อ่า เราก็ คูณหนึ่งอยู่อะทุกคนมันไม่คูณเยอะอะ เออเขียวมาไหลคูณต่อ ไหลต่อวายมาไหลฟ้านะทุกคน ไหลฟ้าแล้วก็คิงโอ้โหคูณห้าวายมาสองตัวอีกอือหือ สองพันอีกแล้วนะจ๊ะ คูณห้าหมื่นนะทุกคนตอนนี้แตกมาเก้าพันแล้วถือว่าไม่แย่ไม่ขาดทุนก็เท่ากับไม่แย่นะ เอาจริงไม่ขาดทุนก็คือไม่แย่เท่านั้นแหละจบ อยากเล่นเอา ทุกคน ก็จริงทุกคนก็อยากเล่นเผื่อมันฟุกอะไรอย่างเงี้ยหรอ รอเล่นนะคะทุกคนขำๆเนาะเออคูณสองแล้วนะจ๊ะไหลต่อที่คูณสามอะไปต่อไหมอาม่วงมาจริงด้วยไหลสิบต่อนะคะจังหวะนี้ ขอเจช่องสองอ้าวเจมาขอฟ้าช่องหนึ่ง โอ้โหนึกว่าจะขออะไรเราได้แบบนั้นน่ะทุกคนเข้าใจฟิลปะ ขออะไรเราได้แบบนั้น ได้เปล่าได้เปล่า เออสองพันเก้าร้อยสามสิบบาทปรบมือค่ะปรบมือกันรัวๆนะจ๊ะหกหมื่นสองแล้วนะทุกคนตอนนี้กำไรหมื่นสอง ก็ฉันได้กำไรแล้วเอา ทุกคนเมื่อกี้สวยค่ะ เมื่อกี้สวยนะคะ ทุกคนเมื่อกี้คือสวยคือปังคือเลิศแตกแบบพุ่ม หกหมื่นห้าแล้วนะจ๊ะกำไรหมื่นห้าจ้ะแม่ กำไรหมื่นห้าจุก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  จุกจุกจ้ะ จุกจุกจ้ะ เออ ไปกันต่อนะจ๊ะ อาวายมาไหลเขียว ไหลเขียวแล้วก็ไหลอะไรต่อ โอ้โห เมื่อกี้ชมพูนะจ๊ะแม่ สี่พันนะจ๊ะ เมื่อกี้ไม่ธรรมดานะทุกคน สี่พันนะจ๊ะเมื่อกี้ ปังปุริเย่อีกแล้ว หกหมื่นเก้าแล้วนะทุกคน หกหมื่นเก้าแล้วนะคะ เออ เรายัง ไหลต่อคอสีฟ้า โอ้โห สีฟ้าลงมาเถอะ ช่องสามน่ะ อื้อหือ ฟ้าไปต่อแล้วนะจ๊ะ ฟ้าไปแล้วเมื่อกี้ เขียวทุกคน อืม ถ้าเขียวมาช่องแรกน่ะ ปัง นะจ๊ะทุกคน สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาท ปรบมือค่ะ รับไปกำไรอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน แล้วทุกคนไม่น่าเกลียดไม่แย่นะ เอาจริง มันจะเล่นแบบไม่ซื้อก็ได้นะเนี่ย แบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องเอ่ย แบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องเอ่ยเนาะ อืม อืม ปกติทุกคนเล่นเกมอะไรกันบ้างคะ เกมสุดฮิตยอดฮิต นี่ก็จะเล่นแบบว่าสาวถ้ำมาจองแมว อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้อ่ะทุกคนไม่ไม่ค่อยอยากเล่นเกมใหม่ เป็นอะไรไม่รู้ แต่ถ้าทุกคนขอมาก็เล่นได้นะคะ ถ้าทุกคนขอมาก็เล่นได้นะคะทุกคน นะคะ ทุกคน เจ็ดหมื่นสามแล้วนะคะพี่พี่ พี่พี่ค่ะ เจ็ดหมื่นสามแล้วนะคะ หนูพกทุนมาที่ห้าหมื่นบาทนะคะ หนูพกทุนมาที่ห้าหมื่นบาทนะจ๊ะ ตอนนี้หนู หนูกำไรแล้วนะทุกคน อืม ไหลเอต่อนะจังหวะนี้ ไหลเอต่อ ขอสีแดงช่องแรก สีแดง โอ้โห สีแดงก็ยังไม่มานะจ๊ะ อ่ะ เรา ไปต่อหรือพอแค่นี้ เราเหลืออีกสิบหมุนนะ วายมาสามตัว โอ้โห เกือบหยุดแล้วไหมล่ะ เกือบฉันจะเลิกเล่นแล้วเมื่อกี้ โอ้โห สองพันสองแล้ว อ้าวไหลต่อแล้วก็วายมาอีก ไหล เจต่อ อ่ะ เออ สำหรับวันนี้ก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ กำไร สองหมื่น กว่าบาทเนาะ เออ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย